คือปกติเราเรามักจะเห็นแบบ กระเป๋าตองไหนอย่างเงี้ย ที่แบบแม่งได้แค่รูปลักษณ์ไม่ได้ฟังก์ชันอ่ะเฮ้ยมันให้
ใส่
feel like กับเหมือนมึงแดกชานม
หลีกเลี่ยงมากเลยมึงเพราะว่ากลิ่นมาก
<laughs>
กลิ่นเหมือนไข่มุกเลยอะ
ใช่กลิ่นมันเหมือนไข่มุกเฮ้ยเมานมได้เหมือนกันนะ เหรอเฮ้ยมาโบกมือพร้อมกันทำไมอ่ะดูแบบเกรงเวอร์
มึงอีดอกก็
ไม่รู้จะเอามือไปไว้ตรงไหน
เออนั่นแหละจะให้แบบว่าจะให้
ต่อไป
จะให้สวัสดีแบบว่าทุกคนสวัสดีแบบ
ก็นักเรียนครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ก็วันนี้เราจะมาป้ายยูป้ายยากันอีกครั้งหนึ่งซึ่งวันนี้ของไม่เยอะเพราะว่าอะไรหิว ถ่ายเสร็จเดี๋ยวจะไปกินข้าวกันต่อเพราะงั้นก็อ่ะเรามาเริ่มกันเลยวันนี้มีกันแบบคนละอย่างสองอย่างนี่มีอย่างหนึ่งนี่มีสองแต่ว่าเป็นสองที่แบบรวบตึงในหนึ่ง
มีน้อยเดียว อ่ะ
อ่ะเชิญมึงก่อน
สำหรับเรา
เฮ้ย
กระเป๋าไก่
มึงเอาให้มาเห็นให้เห็นให้เห็นหนังหงอนแง่ น่ารักมาก
แบบว่า น่ารักแล้วก็แบบข้างหน้ามันเป็นแบบมีกระเป๋าเล็กที่เอาไว้แบบใส่นู่นนั่นนี่
งั้นนี่มึงใช้ใส่อะไรอยู่
ไวๆใส่เหรียญ
อ๋ออุ๊ยมันมีขาด้วยทุกคนมันมีน่องไก่สองข้าง
ใช่มันมีขา
เนี่ย
แล้วมันน่ารักมากคือแบบมันสะพายก็แบบสะพายก็น่ารักถึงแม้ว่าน้องจะคอหักนิดหน่อยตอนสะพายแต่ไม่เป็นไร แล้วแบบข้างในอ่ะ มันใส่ของได้เยอะมากมันแบบมันกว้าง ช็อกโกแลตเมจิ มาจากไหน ใส่แบบ เนี่ยอะไรแบบว่านู่นนั่นนี่
เอาเอาเอาบัตรมาเก็บไว้ก่อนหนู
ลูกอม
<laughs> หนูอย่าหนูอย่าโชว์บัตร
บัตรบัตรไม่เปิดบัตรไม่เปิดบัตรไม่เปิด
เออเอาเอาเอาบัตรมาไว้ในมือกูก่อน
อ่ะ มีแบบว่า อันนี้ก็ใส่ได้ อันนี้คืออะไรไฮไลท์สองปากกาหนึ่ง
ฮะ
hand cream แล้วก็บัตรต่างๆนู่นนั่นนี่กระเป๋าตังค์
ก็แบบก็โทรศัพท์ก็ใส่ได้
ใช่กระป๋องกระเป๋าคือแบบใส่ได้แบบเหลือๆโทรศัพท์อ่ะ
เออปกติเราเรามักจะเห็นแบบ กระเป๋าตองไหนอย่างเงี้ย ที่แบบแม่งได้แค่รูปลักษณ์ไม่ได้ฟังก์ชันอ่ะ
ใส่ ใช่แต่ว่าอันนี้คือใส่ของได้เยอะมากนี่เอาจริงๆปกติแล้วจะมีกระเป๋าเครื่องสำอางที่แบบอันแบบบลักอักอะคือยัดเข้าไปในนี้ได้แล้วไม่ได้ดูน่าเกลียด
อ่า
คือ
อันนี้
น่ารักมาก
มึงใช้มานานยัง
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
เออแต่ว่าแบบมึงไม่กังวลเรื่องแบบความความขนขนของมันหรอว่าแบบมันจะเปื้อนมันจะอะไรเงี้ย
ใช่คือมันมันก็จะแบบมันก็ในเมื่อมันเป็นขนๆนะมันก็จะเปื้อนอยู่แล้วแต่ว่าคือพอผ้ามันแบบ
อืม
มันก็แข็งอยู่ประมาณนึงอะมันก็เลยซักได้
มันเป็นขนที่มันเหมือนพรมอ่ะมันไม่ได้เป็นขนที่แบบเหมือนตุ๊กตาขนาดนั้น
ใช่ ใช่มันไม่ได้แบบเป็นขนฟูๆอะไรอย่างนั้นคือมันซักได้แต่ว่าก็ต้องซักมือนะ
เออ
แล้วก็มันจะมีเรื่องของแบบด้ายที่ลุ่ยนู่นนั่นนี่นิดๆหน่อยๆแต่ว่าไม่ซีเรียสอะคือเอามาซื้อมาแค่แบบ ร้อยนิดหน่อย
อ่าเออเออราคา
แล้วเออนั่นแหละ ราคาประมาณนี้ซื้อใน
ซื้อที่ไหน
Lazada แม่ซื้อให้
อุ้ยเรา
ซื้อในแอปฟ้า
อุ้ย เราเอาลิงก์มาแปะแม่งแล้วทำ affiliate เฮ้ย
เลยเหรอ
แย่ปะ
แต่ว่าน่ารักชอบใส่ของได้เยอะ น้องแบบว่า สามารถเป็นไก่พี่โตได้ด้วยนะมึง
เนี่ย <laughs> ดอกอีเชื่อ
ให้น้องให้น้องแบบเป็นไก่พี่โต แต่ว่าตอนนี้น้องไม่ค่อยโตเท่าไหร่น้องต้องแบบมีของแน่นๆอยู่ข้างใน
พี่เชื่อ น้องต้องตุงขึ้นกว่านี้หน่อยต้องขุนไงเป็นไก่ไก่ขุน
ใช่น้องต้องแบบว่ามี เออมึงมันไม่ได้กูเอามือยัดเข้าไปหนึ่งข้างแล้วอ่ะ ต้องมีสองข้าง มึงอย่าเมินกูดิ
อ่ะ <laughs> เฮียป่ะ
เกมทิชชู่ ยัดได้ไหม ยัดได้เด้อ ว่าเป็นเล่น
<laughs>
บอกแล้วมันใส่ได้เยอะนะ
เมื่อกี้กูเมินอะคือกูหันไปหาว่ามันมีของอะไรที่แบบพออ้วนๆให้มันเอามาใส่ได้บ้าง
เหงา อ่ะ นี่ไง ไก่พี่โต
เป็นแบบเวลาหงุดหงิดเวลาแบบสมมตินะเดี๋ยวเอาเอาของอย่างนี้ก็ได้เหมือนแบบเราแบบอยู่ข้างนอกเนี้ย
มึงอย่าต่อยแรงนะไอ้เหี้ยทิชชู่กู
แล้วแบบ เฮ้ยแม่งคนแซงคิวว่ะ <laughs> เฮ้ยอีเหี้ยนั่น <laughs> มีฟังก์ชันในการระบายอารมณ์ช่วยผ่อนคลายจิตใจ
แต่ว่า ทิชชู่ทั้งทั้งม้วนใส่ได้
เออนี่เป็นม้วนใหญ่นะเป็นม้วนใหม่อ่ะไม่ใช่แบบม้วนที่ใช้แล้วแบบขนาดนั้นอ่ะ
ใช่เพิ่งใช้ได้สองแผ่น
เออ
แล้วแบบพื้นที่เหลือๆเด้อเมื่อกี้ว่าเป็นเล่น
เออแต่หน้าตามันดูใส่ได้น้อยแต่มันใส่ได้เยอะมาก
ใช่
อุ้ยตากลัวเหรอไวจัง
ใช่ใช่ ไวดีเฮียกูไม่มีอะไรจะพูด
<laughs> กูมาในหมวดของ คุณมิลค์ <laughs> มันของนมซึ่งอีนี่ก็จะหน้าเบ้ละหนึ่งไม่แต่มันมีอันนึงเป็นนมที่มึงน่าจะกินได้
อ่ะ
เออแต่ว่าขอขอรีวิวนมที่มึงน่าจะแดกไม่ได้ก่อน ก็คือ Magnolia Plus วิตามิน เอ ซี ดี <laughs> เพราะว่าคือบอกเลยว่าเห็นนะเพราะว่าเขาเป็นสปอนเซอร์พี่น้อยหนึ่งเราก็ดูไงก็ดูไปเล่นเกมไปช่วงนึงก็มึงกูก็อยากกินหนังแล้วเขาก็บอกว่าแบบมันเป็นอันนี้เป็นกลิ่น brown sugar มึง
อ่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าแบบเฮ้ยมันให้ feel like กับเหมือนมึงแดกชานม กูไหนกูก็อยากลองดิแบบเพราะกูก็แบบชอบแดกชาอยู่แล้วอะกูก็เลยแบบอ่ะไหนก็ของลองหน่อยว่ามันเหมือนจริงหรอหรือมันแบบหรือพี่น้อยหนึ่งตองไหลใส่กูอะไรเงี้ยอุ้ย หายไปไหนวะ ก็เลยแบบไหนลองไปซื้อมาสิอุ้ยมึงตู้เย็นบ้านกูเย็นจังกูเดินทางมาถึงนี่มันยังเย็นยังไงมึงจับดิ เดี๋ยวครั้งหน้ากูเอา
มึงอีดอกโทษทีนะกูจับแค่กล่องกูว่ารังเกียจแล้วอ่ะ
เฮียมึงอะครั้งหน้ากูมารีวิว
มันแบบกลิ่นมันออกอะมึง
มึงอะมึงอยากรังเกียจนมดิ อะแต่คือพอกินจริงๆอะถามว่ามัน feel like กับชานมไหม มันเหมือนเพราะว่ามันมีกลิ่น brown sugar เว้ย มันก็จะแบบ พอคนกิน brown sugar มันก็จะเชื่อมถึงอะ
อืม
ว่านี่คือชานมอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่มันไม่มีกลิ่นชามันก็เป็นนมที่หวานนะแบบหวานมีกลิ่น brown sugar หน้าคอมเมนต์
กูตอนนี้พยายามแบบหลีกเลี่ยงมากเลยมึงเพราะว่ากลิ่นอ้า
<laughs>
โอ้ยเฮียมึงเหม็นอีควาย
คือแต่โดยส่วนตัวเรารู้สึกว่า คือเนี่ยพอมาดูว่าแบบ
อุ้ยมึงแต่มันมีกลิ่น brown sugar จริงกลิ่นมันไข่มุกเลยอ่ะ
เออ ใช่กลิ่นมันเหมือนไข่มุก มันก็เลยทำให้เรา remind ถึงไงคือเนี้ยมันแบบมีน้ำตาลอ่ะสิบห้ากรัม แต่ประเด็นคือรสชาติอ่ะกูรู้สึกว่ามันหวานแหลมกว่านั้นมากอ่ะคือว่าความหวานแบบ
อืม
brown sugar มันจะมีความแหลม แต่ว่ามันจะแบบ รสชาติมันแหลม แต่ว่าตัวความหวานมันละมุนอ่ะ
อืมอืม
มันอธิบายไม่ถูกแต่มันแหลมอ่ะเออ
อืม get
คือแบบพอมาดูปริมาณน้ำตาลก็ดูไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะแต่รสชาติอ่ะมันจะ feel like หวาน
อืมกูรังเกียจมากเลยเอาดี
พอ เราก็มาดูอันนี้ อันนี้ก็แบบเป็นอีกของหนึ่งคือวันนั้นน่ะจากจะแตกแบงค์
ๆอืม
เออจะไปซื้อของอะไรสักอย่างแล้วเหมือนแบบเขาแบบไม่รับไม่รับโอน แต่นี่เป็นคนไม่ค่อยชอบโอนอยู่แล้ว ก็เลยอาจจะแตกแบงค์ก็จะเข้าไปแตกในเซเว่นแล้วกูก็ไปเดินดูนะชอบเดินดูตู้น้ำแล้วก็ไปเจอน้ำหนึ่งเว้ยซึ่งแบบอ่ะบอกยี่ห้อก่อนว่ามันคือคาพิสลัตโตจริงๆเราชอบกินแบบกระป๋องมากกว่า แต่เนี้ยไปเห็นรสชาติใหม่ในเวอร์ชันแบบขวด ซึ่งกูงงมากว่าเขาเขียนว่าเป็นกลิ่นข้าวหมักญี่ปุ่น ซึ่งพอเรานึกถึงข้าวหมักอะสิ่งแรกที่มึงนึกถึงคืออะไร
โอเค
เออ มันคือ feel นั้นน่ะมันคือแบบ อะไรที่มันมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์อะ
อืม
เออแล้วแบบมันจะเป็นยังไงวะ ก็ลองซื้อมามาชิมดู เฮ้ย เมานมได้เหมือนกันนะ จริงมันมันแบบ
เลยเหรอ
มันทำให้นึกถึงได้จริงๆอ่ะ มันแบบมันมีกลิ่นแล้วมันก็มีความแบบ after taste ในปากอ่ะ
อืม
มันเหมือนเบียร์มาก
อืม
มันแบบอธิบายไม่ถูกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองเปิดเปิดดมดูก่อนนะ อันนี้ดมได้เพราะมันเป็นขวด อ่ะ มึงลอง
เออมันมีกลิ่นที่คล้าย
<laughs> มันเหมือนกลิ่นแอลกอฮอล์ป่ะ
เออมันมีกลิ่นที่คล้ายแอลกอฮอล์มาก
มันเหมือนมาก แต่แบบมันก็จะมีความนมเปรี้ยวของคาเพียงกัตตัว
อืม
อยู่เว้ยแต่ว่าแบบ ในในลึกๆอะแม่งมีกลิ่นเหมือนกลิ่นแอลกอฮอล์ลอยมาแต่
ไม่ไม่ไม่ลึกเท่าไหร่ด้วยเอาจริงๆคือมันก็แบบ
มันก็ตีขึ้นมาอยู่อ่ะเออ
ดมแล้วเออมันก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมมันเหมือนแอลกอฮอล์จัง
แล้วมึงลอง
กูกูลองเหรอ
เออ
กูกูจะไม่ชอบอ่ะ
ไม่เป็นไรถ้ามึงไม่ชอบก็ไม่ชอบไงแต่ทำให้มึงนึกถึงปะล่ะ
เออว่ะ
เห็นไหมเพราะไม่ถ้าถ้ากูพูดคือกูเคยกินมาแล้วกูก็จะดูแบบ overclaim อ่ะเพราะกูเคยกินมาแล้วอ่ะ
เออแต่แบบมันเหมือนมันเหมือนกำลังกินแอลกอฮอล์ที่ไม่ได้ขมขนาดนั้นน่ะ
เออ
แต่มันก็มีปลายที่แบบเฮ้ยเหมือนแอลกอฮอล์จังเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวเป็นคนไม่กินอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ชอบ
แล้วมันก็เหมือนแบบแล้วกลิ่นในปากอ่ะมึงรอสักพักหนึ่งอ่ะกลิ่นมึงจะเหมือนแบบเพิ่งกินเบียร์มาครับเบียร์มันอยู่ในปากอ่ะอมลูกอมอมลูกอมตามก็ได้นะจะได้ตัดรสนี่ลูกอมอยู่นี่
อืม ออกแล้วมันอ๋อออกแล้วเมื่อกี้
เมื่อกี้มึงเอาออกไงลูกอมอันเดิมนะจ๊ะ favorite อันเดิม favorite ตลอดกาล
ซื้อเพิ่มเป็นเป็นสีเทาแล้ว
เนี่ยแต่มันแบบ เอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครอยากเมา หมายถึงว่ามีความรู้สึกว่าต้องการแบบต้องการแอลกอฮอล์อะ
อืม
แต่ว่าไม่ได้อยากเอาแอลกอฮอล์เข้าร่างกายอะ ลองแล้วมึงหลอกจิตตัวเองว่ามึงเมา กูว่าทำได้ กลิ่นมันช่วยมากอะ
มันคล้าย มันเหมือนจริงๆมันแบบ โอ้โห แต่แบบกินไอ้เหี้ยเนี่ยแล้วกินอันนี้ตามอ่ะคือไม่หวานแล้วอ่ะคือมันแบบไม่หวานอ่ะ มันเหลือแต่ความเย็นลูกอมเหลือแต่ความเย็น
คือเหมือนแบบ ปกติกูจะมีทริคเวลาทำงานถ้าอยากทำงานเรื่องลื่นๆอ่ะ
อืม
ก็จะแบบกินเบียร์สักป๋องนึงอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบเออรีบๆทำงานไวๆ กูว่าอันเนี้ยทดแทนกูได้
อืมอืม
มันให้ความกลุ่มที่แบบ มันหลอกจิตได้อ่ะเออไม่อธิไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่มันหลอกจิตอ่ะ
เออใช่ ทั้งรสทั้งกลิ่นมันมันหลอกจิตเราได้
เอาจริงๆมันจะเหมือนว่าแบบคุณเอาแบบ คนกินบางคนนะเขากินโซจูกับนมเปรี้ยวอย่างงี้ใช่ปะ
อืม
แล้วบางคนก็กินโซจูกับเบียร์
อืม
อันเนี้ยคุณเอาสามสิ่งนั้นอะอี combination เนี้ยมารวมกันปั๊บ ก็คืออันเนี้ยแต่ไม่มีแอลกอฮอล์ในโซจู แล้วมันแบบ
มัน
เฮ้ย
มันงงๆแต่มันโอเค ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ชอบ feel feel เนี้ยแบบ feel เหมือนได้กินอะไรอย่างนี้ตลอดเวลาก็แบบ
อืม
เยี่ยมอยู่นะแค่ ส่วนตัวแล้ว
อีน่ามันไม่ชอบกินอยู่แล้ว
ไม่เลิก ใช่ใช่คือเป็นคนไม่กินแอลกอฮอล์อยู่แล้วดังนั้น
ซึ่งเราขออยากส่งสารถึงคาพิสแลคโตได้ไหมว่า แกลองทำเวอร์ชันกระป๋องที่มันมีโซดา
อืมอืม
กูว่าห
ขายดีนะว่า
ู กูว่าถ้ากินเนี้ยไปเวอร์ชันกระป๋องซ่า โอ้
ขายดีเด้อ
ไปสุด เออ คาพิสคาพิสลอง เดี๋ยวกูซื้อมารีวิวเทปหน้าเลย คือคาพิสบอกกูผลิตไม่ทัน <laughs> คาพิสบอกกูไม่ดูมึงหรอกจ้ะ แต่
กำลังเป็น channel แบบว่ากระจึงเดียวเหี้ยก็มั่นเนาะ ส่งสารถึงแบรนด์ว่าสั้น
<laughs> มึงคลิป TikTok คงมาดูอะไรกันเยอะแยะอ่ะ กูขอรีวิวเลยคลิป TikTok นี้เหี้ยอะไรวะ <laughs> มาดูอะไรกันนะ
ทำไมวะคลิป TikTok มีอะไรวะ
เออ กูขอรีวิวคลิป ขอรีวิวคลิป TikTok สักทุกคนหน่อย มึงมาดูอะไรกันอะ แต่คือมันเป็นคลิปที่ตอนตัดอะ
อืม
กูก็รู้สึกว่ามันตลก คือมันมีแบบเหี้ยหาอะไรก็ไม่รู้แม่งมีผ้าม่าน shot feel มีอะไรก็ไม่รู้มันแบบมันมันตลกเว้ยแต่คอนเทนต์มันก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะ
อืม
คือชื่อคลิปมันอาจจะล่อตีนแต่ข้างในมันไม่มีอะไรเลยอะ
หรือเขาแค่แบบ มาดูเราโดนผ้าม่านตี
<laughs> มาโดนผ้าม่าน shot feel หรอ เอ้ย อ่ะ เรามาสรุปกันดีกว่าเพราะหิว
อืมใช่อยากไปกินชาบูแล้ว
อืม ก็คือเอียนเนี่ย <laughs> อุ้ยมึงเมื่อกี้กูสั่งพูดว่ากินข้าว คนดูเขาจะไม่รู้สึกว่าเราอ่ะ แม่งเอะอะแดกแต่ชาบู แม่งคลิปเราแดกชาบูหลายคลิปมาก <laughs> แล้วมึงก็เปิดโป๊ะอ่ะ มึงก็แบบ
มึงก็ยอมรับไปเถอะว่าเรามันเป็นทาสชาบูเรากำลังเข้าสู่โครงการเปลี่ยนทุกมื้อให้เป็นชาบูมึง
เผยโป๊ะอ่ะ โห อย่างตึงเลยครับจาน
ว่าแล้วว่ามันต้องมา
<laughs> อย่างตึงเลยครับ จานโอ้ตึงเปี้ย
ตึงมันหนังยางเลยฮะ
โหจานจานอย่าพูดงี้ดิครับ มึง
ขอโทษด้วยนะคะชายแท้ทั้งหลาย
มึงกูไม่อยากขอโทษใจแท้ไงอุ้ย
แรงอ่ะ
มึง มึงตึงอะไรกันอ่ะแต่ก็เหมือนแบบแล้วมึงแรงอะไรกันนะใครแม่มึงเนี่ยใคร
<laughs>
ใครจานมึงก็แบบใครแม่มึง
เออก็คำว่าตึงอ่ะมันคือคำว่าแรงแรงมากสำหรับผู้ชายหรือเปล่า
หนักแรงมากแม่ไม่เขาบอกไงแรงมากแม่เท่ากับตึงขับจาน
ก็แบบ เออ
มึงแต่แบบ เออเออเขาก็คงไม่เข้าใจแรงมากแม่เหมือนกันแบบใครแม่มึงอ่ะทุกคนมีแม่คนเดียวโกโก้ไม่เขาไม่เขาต้องไม่รู้จักทุกคนมีแม่คนเดียวโกโก้ถ้าเขารู้จักทุกคนมีแม่คนเดียวโกโก้เนี่ย
อืม
ฮัลโหลมามามาแรงมากแม่ด้วยกัน
<laughs>
<laughs> มึงเฮี้ยมากที่คลิปเฮี้ยหากันเนี่ย
ไปเรื่อยสัตว์
ทุกคนเชื่ออย่างว่ามันหลอกจิตว่าเมาได้ กูเมื่อกี้เหมือนกูในคลิปที่ถ่ายตอนกลางคืนปะ
เหรอ
<laughs> เหมือนแบบการไปการไหลไปไปเรื่อยอะ ลอง
หรือจริงๆแล้วมันคือแบบมีแอลกอฮอล์วะ
มึงไม่ได้มันปลอมไม่หรอมันก็เขียนว่าไม่มีแต่มันก็มีแล้วหรอไม่ได้ไงมึงจะไปว่าบาปเขาไม่ได้แม่
<laughs>
จานจานจะไป จานจะไปพูดทำร้ายเขาอย่างนี้ไม่ได้จาน
ใช่ใช้คำว่าว่าบาปไม่ได้คิดไม่ออกใช้คำยาวเชียว
<laughs> เออ แบบมึงเขาจะใช้คำว่าอะไรแทนว่าบาปเหรอกูก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มึงจะไปว่าบาปเขาไม่ได้จาน เป็นแบบชายแท้ครึ่งตัว
ไม่ได้
จานอย่าไปว่าบาปเขาดิจานมันแรงมากเลยอะครับพ่อ
ฮะ
<laughs>
เฮ้ยมึงมันต้องน้าเว้ย
อ๋อเหรอนะ
เออ กูงงมากว่าทำไมถึงเรียกทุกคนว่าน้า
อ้าวทำไมถึงเรียกทุกคนว่าแม่
เออว่ะกูก็ไม่รู้
ทำไมถึงเรียกทุกคนว่านางเขาเนี่ยมีเพศสภาพเป็นชายแท้เรายังเรียกเขาว่านางเลย
กูกูไม่ค่อยเรียกอะดิ
กูหวังก็อยาก
อ๋อเหรอ
แบบนั่นน่ะมึงมันนาหน้าอีนี่นางไปอันนี้อย่างเงี้ยเข้าใจปะ มันแม่งแบบเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งไปแล้ววะที่แบบเขาคนนั้นคือฉันอีกคน
เออเออเออ
มึงว่ากูเมาปะ
ไม่ไม่ไม่หรอกมั้ง คือมึงกำลังหลอกจิตตัวเองว่ามึงเมาแต่มึงไม่ได้เมาไอ้เหี้ยไม่มีแอลกอฮอล์เข้าร่างมึงไอ้ควาย
<laughs> ใช่ จริงทุกคนไปลองดูได้ก็สำหรับวันนี้ก็ใครอยากมาเมาด้วยกัน <laughs> ไม่ใช่ก็ ใครใครซื้ออะไรตามก็มาได้ใครมาลองรีวิวมันเหมือนจริงไหม เพราะเผื่อสองคนอาจจะคิดไปเองแต่ตอนนี้สองเสียงแล้วว่าเหมือน
มันเหมือนจริงเพราะว่ามันมีทั้งกลิ่นทั้งแบบความเขาเรียกว่าไงอะ ความแบบ
เจือนๆน่ะมันจะมีความเฟื่อนๆน่ะ
เกือบเออ ใช่มันเกือบจะขมแต่มันไม่ขมที่ปลายลิ้นนิดหน่อย
เออมันมีความเฟื่อนๆเออมันลองดูครับคิดเห็นยังไงลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันดูว่าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า